คลิปนี้มีชื่อว่าวิญญาณคนคอหักตาย มาขอส่วนบุญนะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี หกเจ็ด นะครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในระหว่างที่ผมกับอาจารย์นนท์กำลังสอนธรรมะที่วัดแดงประชาราษฎร์ที่เรือนกรรมฐานนะครับ เมื่อวานก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม ปี หกเจ็ด นะครับ ก่อนรับฟังก็ต้องขอเรียนนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟัง เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับ ถือว่าผมเล่าให้พวกเราฟังสนุกๆก็แล้วกันนะครับ ตัวผมเองนั้น ในเมื่อวานนี้เนี่ยผมนั่งฟังอยู่ นั่งฟังข้างๆอาจารย์นนท์นะครับ โดยที่ อาจารย์นนท์เนี่ยได้ทัก ท่านสมาชิกก็คือลูกศิษย์นะครับ ท่านหนึ่ง ท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับ นั่งอยู่ด้านหน้าเลย บอกว่า พี่ครับ ผมอยากจะบอกว่ามี คนมีมีวิญญาณคน ผู้ชายคนหนึ่งเขาตามพี่อยู่นะครับ ก็ดูคุณพี่คุณพี่มากับสามีด้วยนะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ไม่ทราบว่าคุณสามีนั่งนั่งอยู่ด้านหลังหน่อยนะครับ แยกกันนั่ง ทีนี้ ผมอาจารย์นนท์ผมก็นึกในใจ เอ๊ะ อานนท์เธอไม่อยากให้เธอพูดสักเท่าไหร่ เพราะอยู่ในช่วงเข้าพรรษา คือช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่ผมกับอาจารย์นนท์ถือศีล แล้วทุกคนต้องถือศีลหมดนะครับ ก็คือ ประมาณว่าจำศีลอะไรเงี้ย จะเราจะไม่ไม่พูดอะไรแบบนี้ แต่ว่า เมื่อวานนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่อาจารย์นนท์ เขาอยากจะบอกนะครับ ก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยาก มามามาติดตามคุณพี่มาด้วย คุณผู้ชายท่านนี้ เสียชีวิตจากการที่น่าจะขี่รถ ผมเองจำไม่ได้หมดนะครับ ขี่รถหรือขับรถน่าจะเป็นขี่รถเครื่องแล้วมั้งครับ แล้วอาจจะเสียหลักนะครับ แล้วไปตกข้างทาง ซึ่งข้างทางเนี่ยมันเป็นร่องนะครับ เป็นร่องแล้วก็เป็นหลุมลึกลงไป ตรงนั้นมีต้นมะพร้าวสูงอยู่ต้นหนึ่งนะฮะ ผู้ชายท่านเนี้ย ตกลงไปตรงท้องร่องตรงนั้นแล้วคอหักตาย นี่เป็นคำพูดของอาจารย์นนท์ทั้งหมดเลยนะครับ คือคุณพี่สุภาพสตรีไม่ได้ถามอะไรหรอกนะครับ นั่งฟังอยู่ปกติ แล้วก็ตกใจบอกว่าถูกต้อง มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริง เขาเป็นญาติของคุณพี่เอง แล้วก็ต้องบอกว่าคุณคุณพี่ผู้หญิงนะครับ คุณพี่ภรรยาก็ หันไปชี้ว่าสามีอยู่ในเหตุการณ์คุณสามี ซึ่งผมก็แทบจะไม่เคยได้คุยด้วยเลยนะครับ เพราะว่านั้น เคยเห็นบ้างนานมาทีก็ยกมือขึ้นบอกว่าใช่ครับผม อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น เป็นเรื่องจริง นั่นก็คือญาติของเขาคนหนึ่ง ซึ่งประสบอุบัติเหตุอย่างที่อาจารย์นนท์พูดทุกอย่างเลยก็คือตรงหมดไม่ไม่ไม่ย้อนนะครับ ก็คือตามนั้นเลย ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ย ก็มีเรื่องว่า บาง ตอนที่กำลังช่วยเหลือกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอาจจะคาดว่า คาดหวังว่าคนเสียชีวิตยังยังคงมีโอกาสทางรอดนะฮะแต่ว่าอาจารย์นนท์บอกว่าไม่ เขาเสียชีวิตตอนนั้นเลยนะครับดวงเรียกว่าดวงจิตออกจากร่างตอนนั้นเลยและวันนี้เขาตามมาถามว่าตามคุณพี่ผู้หญิงมาทำไมก็เพราะว่าคุณพี่ผู้หญิงเป็นผู้ที่มีบุญนะฮะสร้างบุญไว้มาก เป็นผู้ที่ ปฏิบัติธรรมได้ดีเยี่ยมนะครับแล้ว มีอะไรหลายอย่างที่คุณพี่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้กับกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เยอะนะฮะมีความเอาใจใส่มีความขวนขวายในบุญสูงมีบุคลิกนิสัยใจคอที่มีความเมตตาบารมีเมตตากรุณาสูงเพราะฉะนั้น วิญญาณคนนี้ตามมาแล้วเขาบอกกับอาจารย์นนท์ว่าเขาอยากไปเกิด ช่วยส่งบุญให้เขาหน่อยแล้วเมื่อวานนี้ผมก็เลย พาทุกท่านนะครับ ทำกรรมฐานแล้วก็นำส่งผลบุญให้กับ ดวงจิตดวงวิญญาณท่านนี้นะครับแต่การจะไปเกิดได้หรือไม่นั้นเนี่ย มันก็มีเหตุปัจจัยของมันเช่นมันต้องมีวาระนะครับมันต้องใช้บุญมหาศาลเลยต้องใช้บุญมากแต่เรื่องบุญมาก ผมไม่ได้ห่วง เพราะว่าผมทราบว่าบุญที่คณะเราทำเนี่ยยิ่งเรามานั่งรวมกันผมรู้ว่าต้อง ต้องทำอย่างไรเพื่อนำส่งผลบุญแล้วดึงบุญตรงไหนมาพาทำบุญเลยบ้างเพราะว่าคณะเรามี มีโครงการเยอะแยะไปหมดนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันมันก็มีอยู่จริงแต่ว่าผมไม่อยากให้ท่านเชื่ออะไรทุกอย่างผมแค่อยากจะบอกท่านว่า เรายังมีญาติที่เสียชีวิตไปแล้วรอรับบุญอยากให้ท่านทั้งหลายเวลาทำบุญใหญ่ๆนะครับขอให้นำส่งให้ญาติที่ล่วงลับหรือคนที่เรารู้จักนะครับก็ขอให้เป็นสาระประโยชน์เพียงเท่านี้นะครับ